ครับผมเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการเปลี่ยนหลอดไฟท้ายของ Yamaha Spark 115i นะครับซึ่งนะครับในขั้นตอนของการเปลี่ยนหลอดไฟท้ายในรถรุ่นนี้นั้นนะครับไม่ได้ว่าง่ายเลยนะครับถือว่ายากมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับการเปลี่ยนหลอดไฟท้ายนะครับในคลิปนี้นะครับในคลิปหน้าผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปทำการเปลี่ยนหลอดไฟหน้าและก็นะครับจะพาเพื่อนๆไปทำการแก้ไขปัญหา Spark 115i นะครับมักจะมีปัญหาไฟเกียร์ไม่ติดนะครับซึ่งหลายๆท่านยังคงไม่เคยเจอปัญหาและก็หลายๆท่านยังคงแก้ปัญหาไม่จบสำหรับอาการไฟเกียร์ไม่ติดของรถ Spark 115i YouTube ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทั่วโลกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับสำหรับการเปลี่ยนหลอดไฟนะครับของ Spark 115i คันนี้เพราะว่าคันนี้เรารอนะครับการสั่งชุดคลัตช์ของแท้จากศูนย์อยู่นะครับเพื่อนๆนะครับเราก็เลยมีเวลาถ่ายทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับนะครับเมื่อเราพูดถึงนะครับการเปลี่ยนหลอดไฟท้ายปกติแล้วเราจะใช้แค่ไขควงตัวเดียวนะครับในการเปลี่ยนหลอดไฟท้ายนะครับแต่ในรุ่นนี้ เราก็ใช้ไขควง ตัวเดียวเหมือนกันแต่ว่าก็มีน็อต2ตัวเหมือนกับรถทั่วๆไปนะครับแล้วก็ทำการคลายน็อต2ตัวตรงนี้ออกก่อนแล้วก็มีน็อตด้านใต้ไฟท้ายนะครับน็อตด้านใต้ไฟ ฝาไฟท้ายนี่แหละนะครับอีก2ตัวก็คือน็อต ไขควงแฉกนะครับขันยึดชุดสีนั่นแหละนะครับเราก็ทำการคลายออกก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับทั้งหมดนะครับเราจะคลายน็อตอยู่4ตัวแต่ตอนนี้น็อตมันหายไปแล้วเด้อนะครับมันบ่มีมากครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่เราคลายน็อต2ตัวออกไปเป็นที่เสร็จสับเรียบร้อยนะครับเราจะดึงฝาไฟท้ายออกมาไม่ได้เลยนะครับมันไม่เหมือนรถทั่วๆไปนะครับตัวนี้นะครับด้านบนไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าด้านล่างนะครับตรงสติกเกอร์สะท้อนแสงที่เขาติดมานั้นนะครับมันจะมีปัญหาอยู่ตรงนั้นแหละนะครับเพื่อนๆเพราะว่าณตรงจุดนั้นจะมีเดือยล็อกอยู่นะครับจะมีเดือยล็อกอยู่2ตำแหน่งด้วยกันนะครับสำหรับฝาไฟท้ายดังนั้นผมต้องหาไขควงมางะออกนะครับอุ้ยพี่น้องนะครับใส่คำว่างะอีกแล้ว <laughs> นะครับจริงๆแล้วต้องใช้คำว่างัดนะครับหรือว่าง้างออกนะครับแต่ว่าถนัดคำว่างะพี่น้อง <laughs> นะครับเอานะครับในเมื่อ มันติดเดือยล็อกนะครับเราก็ทำการง้างออกก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆง้างตัวล็อกออกนะครับโดยการงัดนะครับเพื่อนๆนะครับใช้ไขควงแบนของเรานี่แหละสอดเข้าไปงัดนะครับงัด เดี๋ยวตอนที่ผมถอดออกมาดูผมจะบอกอีกรอบหนึ่งนะครับว่าต้องงัดตรงไหนนะครับพองัดหลุดแล้วเราก็จะดึงออกมาได้แบบนี้นะครับถ้าเราดึงออกมาได้แบบนี้เราก็สามารถเปลี่ยนหลอดไฟได้แล้วเด้อนะครับ นะครับนี่ถ้าเราดึงออกมาได้แค่นี้เราก็เปลี่ยนหลอดไฟได้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวหรือว่า ไฟท้ายนะครับอันนี้ก็เป็นการคลายน็อตที่ยึดชุดสีด้านล่างนะครับเหลืออยู่ตัวเดียวนี่แหละนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราอยากดึงฝาไฟท้ายออกมานะครับเราก็คลายชุดสีแล้วก็ค่อยๆนะครับ งัดด้านซ้ายด้านขวาออกนิดนึงนะครับดึงเบาๆนะครับระวังแตกหักด้วยนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ถ้าเราดึงออกมาแรงๆฝาไฟท้ายอาจจะแตกได้นะครับเดี๋ยวตอนที่ผมดึงออกมาเสร็จสับเรียบร้อยเพื่อนๆก็จะได้เห็นนะครับว่า มันติดอะไรนะครับมันติดตรงไหนเราถึงดึงฝาไฟท้ายออกมาไม่ได้นะครับการที่เขาออกแบบมาให้ห้อยต่องแต่งอยู่แบบนี้นะครับก็เพราะว่า เขาเป็นการป้องกันเวลาเราดึงออกมาแล้วหลุดมือนะครับพอหลุดมือหล่นลงพื้นมันจะแตกนะครับดังนั้นเขาก็เลยห้อยต่องแต่งไว้นะครับ มันจะมี ตะเข็บที่มันเกี่ยวกันอยู่นิดนึงนะครับนะครับพอเราเอาฝาไฟท้ายออกมาเป็นที่เสร็จสับเรียบร้อยทีนี้เราอยากจะเปลี่ยนไฟเลี้ยวนะครับเมื่อเราอยากจะเปลี่ยนไฟเลี้ยวนะครับ นี่แหละนะครับมันจะดึงมาไม่ออกมันจะดึงไม่ออกเหมือนกันดังนั้นเราก็ต้องใช้ไขควงเข้าไปงะอีกเหมือนเดิมนะครับงะ <laughs> เดือยนะครับไปงัดเดือยนี่แหละนะครับเพื่อนๆนี่งัดนี่ตรงนี้บริเวณนี้นะครับ มันจะมีตำแหน่งให้เราสังเกตได้อยู่นะครับเพื่อนๆจุดที่เราจะต้องทำการงัดนะครับ นี่อันนี้เป็นยางกันฝุ่นเฉยๆนะครับไม่ได้มีอะไรมันไม่ได้ขาดมันมาอยู่ในรูปทรงนั้นแหละนะครับพอเราเปิดฝาไฟเลี้ยวออกมาเราก็ดึงหลอดออกมาได้เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็ซื้อหลอดใหม่มาเสียบเข้าไปนะครับหลอดไฟเลี้ยวใช้อยู่ที่12 โวลต์ 10 วัตต์นะครับ12 โวลต์ 10 วัตต์นะครับ ก็จะระบุตัวเลขมาอยู่ในโคมไฟนี่แหละนะครับนี่นะครับเห็นไหมนะครับอยู่เหนือนะครับอยู่ด้านบนของหลอดไฟนะครับ12 โวลต์ 10 วัตต์นะครับเพื่อนๆชัดเจนเนาะนะครับสำหรับเบอร์ของไฟเบอร์ของหลอดไฟนะครับ ทีนี้เรามาสังเกตดูนะครับว่านี่เดือยล็อกของฝาไฟเลี้ยวมันอยู่ตรงไหนนะครับนี่นะครับเดือยล็อกของฝาไฟเลี้ยวอยู่ตรงปลายนิ้วชี้ผมนะครับเดือยล็อกจุดที่เราทำการง้างให้มันหลุดออกจากกันนี่แหละเห็นไหมมันจะมีช่องว่างอยู่ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับก่อนถึงเดือยล็อกนะครับเราจะมองเห็นช่องว่างนะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆถ้ามองอย่างนี้เราก็มองไม่สะดวกนะครับเรามามองฝั่งนี้ดีกว่าเห็นไหมนะครับบริเวณด้านข้างของไฟหน้าไฟท้ายถ้าเรามองเข้าไปนะครับตรงปลายนิ้วผมมันจะมีช่องว่างอยู่นะครับนั่นแหละนะครับเป็นจุดที่เดือยล็อกหรือว่าตะขอล็อกเขาเกี่ยวกันอยู่นะครับเราก็สอดไขควงเข้าไปงัดตรงนั้นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับในส่วนของ ฝาไฟท้ายนี่2รูตรงปลายนิ้วของผม2นิ้วนี้นะครับเราต้องงัดลงด้านล่างนะครับเราต้องงัดลงด้านล่างนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ฝาไฟท้ายกันนะครับเรามาดูที่ฝาไฟท้ายกันนะครับนี่ นะครับเห็นไหมมันจะมีเดือย2เดือยอยู่นะครับเดือย2เดือยหรือว่าติ่ง2ติ่งแง่ง2แง่งนี่แหละนะครับที่มันติดกันเนี่ยนี่นะครับเวลาเราใส่เข้าไปมันก็จะไปสวมลงล็อกพอดีกลับแกลบเลยพี่น้องนะครับนี่แหละนะครับที่มันดึงไม่ออกเพราะว่ามันติดเดือยตรงนี้แหละนะครับนี่เดือยตรงนิ้วโป้งผมชี้นี่แหละ นะครับ ที่เราสอยไฟท้ายออกมาไม่ได้ทีนี้นะครับที่สาเหตุที่เราเอาไฟท้ายออกมาไม่ได้นะครับเพื่อนๆฝาไฟท้ายออกมาไม่ได้เพราะว่า มันติดตะเข็บด้านข้างของไฟท้ายของฝาไฟท้ายนะครับมันติดตะเข็บด้านข้างนะครับดังนั้นเราค่อยๆโยกเอียงซ้ายเอียงขวาเดี๋ยวเราก็ดึงออกมาได้เองนะครับ ส่วนของหลอดไฟท้ายนะครับเวลาเราจะถอดนะครับก็กดเข้าไปบิดซ้ายนะครับจะถอดกดเข้าไปบิดซ้ายนะครับจะประกอบก็ต้องใส่เข้าไปแล้วก็บิดขวาให้ดูตำแหน่งเดือยด้วยนะครับเดือยหรือว่าติ่งเล็กๆนี่นะครับเห็นไหมมันจะมีตำแหน่งของเขาอยู่นะครับ เดือยนะครับฝั่งทางด้านบนจะเป็นเดือยสูงนะครับฝั่งทางด้านล่างจะเป็นเดือยต่ำนะครับนี่นะครับเวลาใส่ก็ สวมเข้าไปนะครับแล้วก็บิดขวานะครับหลอดไฟที่ใช้ก็เป็นขนาด12โวลต์21นะครับ 21/8 หรือเปล่านี่นะครับนะครับ12โวลต์ 21/8 นะครับสำหรับ Yamaha นะถ้าเป็น Honda ก็12โวลต์นะครับ 18/5 นะครับเพื่อนๆนะครับเราก็เลือกใช้ฝาหลอดไฟให้ถูกก็แล้วกันนะครับมาถึงขั้นตอนการประกอบเราก็จะสวมด้านล่างเข้าไปก่อนแบบนี้ พอเราสวมด้านล่างเข้าไปแล้วให้เพื่อนๆนะครับนี่เห็นไหมตะเข็บตรงที่มือผมชี้นะครับตะเข็บยาวตรงนี้มันจะไปนั่งอยู่บนแถบที่มือผมชี้เมื่อกี้นะครับแถบบนน่ะนะครับ เราต้องเอาไปค้างไว้แถบบนนะครับเพื่อนๆแถบบนของเสื้อไฟท้ายนะครับมันจะมีร่องอยู่เห็นไหมนะครับตะเข็บมันจะสวมเข้าร่องพอดีเลยนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับ ค่อยๆใส่ก็แล้วกันนะครับได้นี่ตะเข็บที่มือผมชี้นี่แหละนะครับ นี่นะครับ ตะเข็บนี้มันก็จะไปเข้าร่องตรงนี้ที่มือผมชี้เนี่ยนะครับมันจะไปค้างอยู่เดือยตรงนี้มันจะไปค้างบนสันที่โผล่ลงมาออกมาตรงนี้แหละนะครับนี่พอเรายกขึ้นไปค้างปั๊บนะครับพอเราค้างได้นะครับพอเราขยับมาให้มันค้างกันได้เราก็ตบเข้าไปเลยนะครับเพื่อนๆนี่ค้างแบบนี้ก็ ตบไฟเข้าไปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ตบฝาครอบเข้าไปเลยเดี๋ยวเดือยมันจะล็อกกันเองครับเพื่อนๆนี่แค่นี้เองนะครับแล้วก็ทำการขันน็อตเข้าไปนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นการเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเอาในคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ในคลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปทำการเปลี่ยนหลอดไฟหน้าไปดูที่ว่าจะถอดยากถอดง่ายแค่ไหนสำหรับการเปลี่ยนหลอดไฟหน้า spark 115i พบกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ